สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่เอิ่มสะเทือนใจแล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดกันเยอะเลยนะคะ กับเหตุการณ์สิงโตที่ Safari World ทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต
ครับ เป็นข่าวที่น่าสลดใจมากจริง ๆ ครับ แล้วก็เอ่อข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ก็ชี้ตรงกันว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดครั้งแรกนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกเลย
ครับ เกิดขึ้นบ่อยครั้งน่าตกใจทั่วโลกเลย โดยเฉพาะกับผู้ดูแลที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสัตว์ดีอยู่แล้วด้วยซ้ำ
วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาคุยกันค่ะ ทั้งจากข่าวหลักๆ อย่าง Spring News Thai พี บี เอส Channel เซเว่น เอช ดี แล้วก็มีมุมมองลึกๆ จาก ดับเบิลยู ซี เอส Thailand กับ The Cloud ด้วย เราจะมาลองดูกันว่าเออสาเหตุจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ทั้งเรื่องระบบความปลอดภัย สัญชาตญาณสัตว์ป่าที่เราอาจจะลืมไป แล้วก็บทเรียนที่เราควรจะได้จากเรื่องนี้
ครับ เราจะพยายามเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพรวม แล้วก็สกัดบทเรียนสำคัญออกมากันครับ
งั้นเราเริ่มที่รายละเอียดของเหตุการณ์ที่ Safari World ก่อนเลยนะคะ ผู้เสียชีวิตคือคุณเจียน อายุ ห้าสิบแปด ปี ทำงานดูแลสิงโตกับเสือที่นั่นมาเอ่อยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ใช่ครับ ประสบการณ์สูงมาก ซึ่งก็น่าแปลกใจเพราะเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่าปกติเนี่ยมีกฎเหล็กเลยนะ คือห้ามลงจากรถในโซนสัตว์เด็ดขาด
แล้วก็ต้องทำงานเป็นคู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องมีบัดดี้ตลอดเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าวันนั้นเนี่ยคุณเจียนลงจากรถคนเดียว แล้วก็ก็เกิดเหตุสลดขึ้น ถูกสิงโตห้าตัวรุมทำร้าย
มีนักท่องเที่ยวเห็นเหตุการณ์ด้วย
ครับ น่าตกใจมาก ทีนี้พอมาดูว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ให้ความเห็นไว้น่าสนใจ อย่างคุณฟรานซิส อาบิโอเยเอ อดีตประธานสมาคมสวนสัตว์ไนจีเรีย เขามองว่าบ่อยครั้งปัญหามันไม่ใช่ที่ตัวสัตว์นะ
เอ้าแล้วเป็นที่อะไรคะ
เขามองว่าเป็นความล้มเหลวของระบบครับ ระบบที่ว่านี้ก็คือ อาจจะขาดอุปกรณ์ขาดการฝึกอบรมที่ดีพอ หรือแม้แต่การออกแบบพื้นที่ที่มันอาจจะยังไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
รวมถึงเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็เกี่ยว สวัสดิภาพที่ไม่ดีพออาจส่งผลต่อพฤติกรรมสัตว์ได้เหมือนกัน ซึ่งก็สอดคล้องกับทาง China Daily ที่เขาชี้ปัญหาเรื่องการจัดการในสวนสัตว์จีนที่มันเพิ่มขึ้นเร็วมาก แต่ว่าเอ่อการกำกับดูแลอาจจะยังตามไม่ทัน
ทางบ้านเราท่านอธิบดีกรมอุทยาน คุณอรรถพลเจริญชันษา ก็มองคล้ายๆกันนะคะ ท่านให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส ว่าอาจจะมีความบกพร่องเรื่องการซักซ้อม ความเคยชินหรือความประมาทไปเอง
ครับ ซึ่งพอเราพูดถึงความผิดพลาดของคนของระบบเนี่ย มันก็มีอีกปัจจัยที่เราเราควบคุมไม่ได้เลย
คือเรื่องสัญชาตญาณสัตว์ป่า
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าสัตว์มันเชื่อง มันคุ้นกับเราแค่ไหน แต่ข้างในลึกๆ เนี่ย สัญชาตญาณนักล่ามันยังอยู่
พร้อมจะถูกกระตุ้นได้ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะรู้สึกว่าถูกคุกคาม หิว หรือบางทีแค่เห็นเลือดนิดหน่อย อย่างที่ท่านอธิบดีตั้งข้อสังเกตว่า พอเห็นเลือดจากการตะปบครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะไปจุดชนวนเลย
ให้สัญชาตญาณนักล่ามันทำงานเต็มที่ทั้งการงับคอการล่าเป็นฝูง
ครับผม คุณโรเจอร์โลฮนันจากสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย ก็เตือนเรื่องนี้เหมือนกันว่า ส่วนใหญ่ที่เกิดเรื่องเนี่ยก็เพราะความชะล่าใจ ประมาทไปเอง คิดว่าเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อยไม่เป็นไรหรอกน่า
ลืมไปว่าสัญชาตญาณมันรอวันแสดงออกมาได้
ใช่ครับ ท่านก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์คล้ายๆ กันที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะ แอฟริกาใต้ ไนจีเรีย ปากีสถาน เยอะแยะไปหมด เพื่อย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก
ซึ่งก็ทำให้คิดถึงมุมมองของคุณปริญญากรวรวรรณที่เขียนไว้ใน The Cloud นะคะ ท่านเป็นนักเขียน ช่างภาพธรรมชาติ เคยมีประสบการณ์ตรงถูกเสือทำร้ายเหมือนกัน
ครับ ถ้าเล่าว่าเกิดจากความผิดพลาดเรื่องระยะห่าง การไม่เคารพพื้นที่ของสัตว์
ท่านพูดถึงเรื่องใกล้แต่ไกลได้น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ คือท่านชี้ว่า ยุคนี้เทคโนโลยีมันทำให้เราเหมือนจะเห็นสัตว์ป่าได้ใกล้ขึ้น ผ่านภาพผ่านคลิปอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เราหลงคิดไปว่าเราสนิทกับมัน จนลืมเรื่องความเคารพ ระยะห่างที่จำเป็นจริง ๆ ในธรรมชาติไป
การพยายามจะเข้าไปใกล้เกินไปทางกายภาพ
ต้นของอันตราย
อืม เป็นมุมมองที่ต้องฉุกคิดตามเลยค่ะ แล้วพอเกิดเหตุขึ้นทางกรมอุทยานซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง เขาเข้าไปจัดการยังไงบ้างคะ
ครับ กรมอุทยานก็เข้าไปตรวจสอบที่ Safari World ทันทีเลย ก็พบว่า โอเค รั้วกำแพงปูนหลักๆน่ะแข็งแรงดี แต่ก็มีจุดที่ต้องปรับปรุงเหมือนกัน เช่น รั้วตะข่ายเหล็กบางส่วนชำรุด หรือกรงที่ใช้กักสิงโต ห้า ตัวไว้ดูพฤติกรรมเนี่ย ก็ยังดูแออัดไปหน่อย การระบายน้ำยังไม่ค่อยดี
แต่เหมือนประเด็นใหญ่จะอยู่ที่เรื่องแผนความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือเขาพบว่าแผนเผชิญเหตุเดิมๆที่มีอยู่ เช่น แผนรับมือไฟไหม้ หรือสัตว์หลุดออกจากโซนแสดง มันยังไม่ครอบคลุมกรณีที่สัตว์ดุร้ายจู่โจมทำร้ายคนแบบนี้โดยตรง
ค่ะ ทั้งมาตรการเชิงรุกแล้วก็แผนรับมือเฉพาะหน้า
ถูกต้องครับ มาตรการเชิงรุกก็เช่น ป้ายเตือนที่ชัดเจน กฎระเบียบที่ต้องบังคับใช้จริงจัง การอบรมพนักงานสม่ำเสมอ ส่วนแผนเผชิญเหตุเฉพาะหน้าก็คือ พอเกิดเรื่องแล้วจะทำยังไง ระบบแจ้งเหตุต้องเร็ว เครื่องมือควบคุมสัตว์ต้องพร้อม ต้องมีคนใช้เป็น การจัดการทางการแพทย์ฉุกเฉิน
ที่สำคัญคือเหมือนจะไม่มีชุดเคลื่อนที่เร็วหรือ Quick Response Team ที่ฝึกมาเฉพาะทางด้วย
ครับ ไม่มีชุดนี้แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างยังไม่ครบ รถที่ใช้ก็ไม่มีตะแกรงป้องกันที่ได้มาตรฐาน แล้วก็เรื่องระบบคู่หูหรือ Buddy System ก็ไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง
ระบบคู่หูคือยังไงนะคะ
ก็คือกฎที่ว่าเวลาเจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย ต้องเข้าไปเป็นคู่เสมอครับ จะได้คอยช่วยเหลือดูแลกันได้ ซึ่งในเคสนี้ก็พบว่าไม่ได้ทำตามนั้น
แล้วทางกรมอุทยานนะสั่งให้ Safari World แก้ไขยังไงบ้างคะ
ก็สั่งให้แก้ไขจุดบกพร่องทั้งหมดเลยครับ ทั้งซ่อมแซมรั้ว ปรับปรุงกรง ทำแผนเผชิญเหตุให้ครอบคลุมกรณีนี้ จัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วขึ้นมา แล้วก็เน้นย้ำว่าต้องใช้ระบบ Buddy System อย่างเคร่งครัด
ส่วนสิงโต ห้า ตัวนั้นล่ะคะ
ก็ให้กักไว้ก่อนครับ เพื่อปรับพฤติกรรม แล้วก็จะมีการทดลองปล่อยในโซนปิด เพื่อดูพฤติกรรมอีกที แต่ยืนยันว่าจะไม่นำกลับมาแสดงให้นักท่องเที่ยวดูอีกแล้ว
ไม่ใช่แค่ที่ Safari World ที่เดียวนะคะ เห็นว่ามีการขยายผลไปตรวจที่อื่นด้วย
ใช่ครับ ท่านอธิบดีสั่งตรวจสอบสวนสัตว์เปิดที่มีลักษณะคล้ายๆกันทั่วประเทศอีก สี่ แห่ง เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
รวมไปถึงการทบทวนกิจกรรมที่อาจจะเสี่ยงอย่างการให้ถ่ายรูปใกล้ๆสัตว์ด้วย
ครับ เรื่องนี้ก็มีการทบทวน คือกิจกรรมแบบจูงเสือเดินเล่นอะไรแบบนั้นน่ะห้ามไปแล้ว แต่การถ่ายรูปกับสัตว์ที่ล่ามโซ่ หรืออยู่ในพื้นที่ควบคุมเนี่ยอาจจะยังพออนุโลมได้ ถ้ามีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดมากๆจริง
ต้องมีเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์อยู่ตรงนั้นเลย
ๆ ใช่ครับ ต้องพร้อมระงับเหตุได้ทันทีถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมา
นอกจากการจัดการในสวนสัตว์แล้ว เรื่องการควบคุมการครอบครองสิงโตโดยทั่วไปล่ะคะ มีมาตรการอะไรเพิ่มไหม เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวสิงโตหลุดออกมาเดินเล่นอยู่เหมือนกัน
อ๋อ เรื่องนี้ก็ ก็ดำเนินการจริงจังขึ้นครับ ตอนนี้เนี่ย สิงโตที่แจ้งครอบครองในไทย มีอยู่ประมาณเอ่อหกร้อยยี่สิบสี่ ตัว จาก แปดสิบสอง ราย ส่วนใหญ่ก็เป็นรายเดิมนะ เพราะเราห้ามนำเข้าตั้งแต่ปี หกเจ็ด แล้ว
แล้วกรมอุทยานทำยังไงต่อคะ
ตอนนี้สั่งให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สบอทั่วประเทศเลยครับ ลงไปสำรวจการครอบครองของแต่ละคน ต้องเช็คว่าเลี้ยงในกรงหรือสถานที่ที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยจริงหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นไปตามมาตรฐานก็อาจจะต้องยึดสัตว์ แล้วเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบค่าดูแลด้วย
ถือเป็นสัตว์ป่าควบคุมตามกฎหมาย
ใช่ครับ ตามพรบสงวน สองห้าหกสอง เลย การจัดเคลื่อนย้ายหรือมีไว้ในครอบครองโดยไม่แจ้งเนี่ย มีความผิดทั้งทางแพ่งทั้งอาญาเลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าทางการก็พยายามปิดช่องโหว่ต่างๆอยู่ ทีนี้ถ้ามองในมุมคนทั่วไปอย่างเราๆที่จะไปเที่ยวสวนสัตว์เปิด หรือซาฟารีนี่เนี่ยมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ เพื่อให้ปลอดภัยที่สุด
อันป้องกันก่อนเลย ข้อแรกสุดและสำคัญที่สุด ย้ำแล้วย้ำอีกคือ ห้ามลงจากรถเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
เพราะทันทีที่ลงไปเรากลายเป็นเหยื่อ
ใช่ครับ เราเปลี่ยนสถานะทันที อาจจะไปกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของมันได้เลย นอกจากนั้นก็คือ หลีกเลี่ยงการยั่วยุสัตว์ เช่นเปิดกระจกตะโกนเสียงดัง ใช้แฟลชถ่ายรูป ต้องฟังคำแนะนำเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
มีวิธีสังเกตพฤติกรรมสัตว์ไหมคะ
ก็ควรสังเกตครับ เช่น ถ้าเห็นสิงโตเดินวนไปวนมา ดูลุกลี้ลุกลน ก้มตัวต่ำๆ หรือจ้องเราเขม็งไม่วางตาเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณว่ามันกำลังเข้าโหมดล่า ต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็รักษาระยะห่างที่ปลอดภัยเสมอ แล้วถ้าเอ่อสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดขึ้นมาจริง ๆ ถูกโจมตีจะต้องทำยังไงคะ
ข้อแรกที่เน้นเลยคือ อย่าวิ่งหนีค่ะ การวิ่งเนี่ยยิ่งกระตุ้นสัญชาตญาณไล่ล่าของมัน แล้วสิงโตวิ่งเร็วกว่าเราเยอะมาก
แล้วให้ทำยังไงคะ พยายามยืนนิ่ง ๆ สู้หน้า ทำตัวให้ดูใหญ่ขึ้น กางแขน กางเสื้อ ส่งเสียงดัง ๆ ขู่มันไปเลย ให้มันรู้ว่าเราไม่ใช่เหยื่อง่ายๆ
ป้องกันตัว
ใช่ครับ ใช้แขนป้องกันส่วนสำคัญ พวกคอ ใบหน้า ถ้ามีอะไรใกล้มือก็ใช้ป้องกัน หรือใช้ตีโต้ตอบ ถ้าจำเป็นจริง ๆ ให้เล็งจุดอ่อน เช่น ตา จมูก ปาก แล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือดัง ๆ สุดเสียงเลยครับ
แล้วถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ เห็นคนอื่นถูกทำร้าย เราพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมคะ
สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดและควรทำเป็นอันดับแรก คือแจ้งเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ทันทีครับ เพราะเขามีอุปกรณ์มีการฝึกมา อย่าพยายามเข้าไปช่วยเองเด็ดขาดเลยนะครับ อันตรายมาก อาจจะกลายเป็นเหยื่ออีกคนได้
แต่พอจะทำอะไรจากระยะไกลได้บ้างไหมคะ
เช่น เบี่ยงเบนความสนใจ อาจจะลองได้ครับ แต่ต้องจากระยะที่ปลอดภัยจริง ๆ นะ เช่น บีบแตรรถดัง ๆ เคาะอะไรให้เกิดเสียงดัง ๆ หรือโยนของที่ไม่เป็นอันตรายไปทางอื่น เพื่อดึงความสนใจมันออกจากคนที่บาดเจ็บ
พอสิงโตหันไปสนใจทางอื่น หรือเจ้าหน้าที่มาถึงแล้ว ค่อยเข้าไปช่วย
ใช่ครับ ต้องรอให้สถานการณ์ปลอดภัยจริง ๆ ก่อน ค่อยเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยเฉพาะการกดห้ามเลือด แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
สรุปคือ แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเสมอ เบี่ยงเบนความสนใจถ้าทำได้อย่างปลอดภัย แล้วค่อยเข้าช่วยเมื่อชัวร์ว่าปลอดภัยแล้ว
ถูกต้องครับ สติสำคัญที่สุด ต้องประเมินสถานการณ์ให้ดี ความปลอดภัยเราต้องมาก่อน
ข้อมูลเรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ขยับมาดูภาพกว้างขึ้นอีกนิด จากมุมของ ดับเบิลยู ซี เอส Thailand กับ The Cloud ก็มีประเด็นอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าและคนทำงานด้านนี้ที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับ เรื่องแรกเลยคือความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เสี่ยงแค่จากสัตว์ป่าทำร้ายนะ อย่างที่เคยมีข่าวเจ้าหน้าที่ที่ห้วยขาแข้งถูกแม่เสือตะปบ
ยังมีเสี่ยงจากคนด้วย
ใช่ครับ เสี่ยงจากการปะทะกับพรานล่าสัตว์ ซึ่งอันตรายกว่ามาก เพราะพรานมีอาวุธร้ายแรงกว่าเจ้าหน้าที่เยอะเลยครับ มีเคสที่เจ้าหน้าที่ถูกยิงที่คอ หรือที่ทุ่งใหญ่นเรศวรก็มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปสองนาย จากการปะทะกับพราน ดับเบิลยู ซี เอส เขาบอกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั่วโลก เสียชีวิตไปเป็นพันคนแล้วนะครับ
โห เสี่ยงชีวิตจริง ๆ นะคะ
ครับ แต่ถึงจะเสี่ยงเขาก็ยังทำกันอยู่ เพราะแรงผลักดันมันคือ คือใจที่อยากจะปกป้องทรัพยากร ปกป้องสัตว์ป่าจริง
แล้วสถานการณ์ของสัตว์ป่าอย่างเสือโคร่งล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ๆ ก็ยังน่าเป็นห่วงครับ ประชากรเสือในป่าทั่วโลกลดลงเยอะมาก จากสมัยก่อนมีเป็นแสนตัว ตอนนี้เหลือไม่ถึง สี่พัน ตัวแล้ว สาเหตุหลักๆ ก็คือการล่า เอาอวัยวะไปขายในตลาดมืด ซึ่งราคาสูงมาก โดยเฉพาะส่งไปจีน แล้วก็การสูญเสียถิ่นที่อยู่
แต่ก็ยังมีความหวังอยู่บ้างใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการอนุรักษ์ที่ได้ผลอย่างที่ห้วยขาแข้ง
ใช่ครับ ที่ห้วยขาแข้งถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร มีการใช้ระบบที่เรียกว่า Smart Patrol
Smart Patrol คืออะไรคะ
คือระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพครับ ใช้เทคโนโลยีอย่าง จี พี เอส แล้วก็ฐานข้อมูล มาช่วยวางแผนติดตามผลทำให้การลาดตระเวนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ป้องกันการลักลอบล่าได้ดีขึ้น ซึ่งก็ช่วยให้ประชากรเสือที่นั่นเพิ่มจากประมาณ ห้าสิบ ตัวเป็น แปดสิบ กว่าตัวได้
ก็ยังดีนะคะ ที่มีความพยายามอยู่
ครับ แต่ภัยคุกคามจากการล่าการค้าผิดกฎหมายมันก็ยังยังคงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีอีกประเด็นคือเรื่องฟาร์มเสือ
อ๋อ ที่มีข่าวอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ ดับเบิลยู ซี เอส เขามองว่าฟาร์มเสือก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ซับซ้อนนี้เหมือนกัน เพราะคาดว่ามีเสืออยู่ในฟาร์มพวกนี้หลายพันตัวเลยนะ ทั้งในจีน ลาว เวียดนาม แล้วก็ไทยด้วย หลายแห่งก็เปิดบังหน้าเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่เบื้องหลังอาจจะเกี่ยวกับการลักลอบค้าชิ้นส่วนเสือ อย่างคดีวัดเสือที่กาญจนบุรีเมื่อปี ห้าเก้า นั่นก็ชัดเจนเลย
กลับมาที่เรื่องสิงโตอีกนิดค่ะ มีข้อมูลจาก ซี ซี ที วี ซี เซเว่น เอช ดี ที่อธิบายว่าทำไมปกติสิงโตถึงไม่ค่อยโจมตีรถ
ครับ มีหลายเหตุผลประกอบกัน คือโดยทั่วไปเนี่ยมันมองรถเป็นเหมือนวัตถุใหญ่ ๆ ก้อนเดียว ไม่ได้แยกแยะว่ามีคนอยู่ข้างใน แล้วโดยสัญชาตญาณเนี่ย สัตว์ป่ามักจะหลีกเลี่ยงมนุษย์มากกว่าจะเข้ามาทำร้ายอยู่แล้ว
บวกกับความคุ้นเคยกับรถที่วิ่งช้าๆในสวนสัตว์ด้วย
ครับ แล้วก็สัญชาตญาณที่ไม่อยากเสี่ยงปะทะกับอะไรที่ดูใหญ่โตไม่คุ้นเคย ซึ่งมันก็วนกลับไปที่ประเด็นของคุณปริญญากรอีกครั้งแหละครับ ว่าสัตว์ป่าจะดุร้ายก็ต่อเมื่อมันรู้สึกว่ามนุษย์ไม่เคารพ ไม่รักษาระยะห่าง หรือเข้ามาคุกคามพื้นที่ของมัน
ฟังทั้งหมดแล้วก็ยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าโศกนาฏกรรมแบบนี้เนี่ยมันซับซ้อนจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ความผิดของใครคนเดียว หรือเป็นเพราะสัญชาตญาณสัตว์ป่าอย่างเดียว แต่มันคือผลรวมของหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งช่องโหว่ในระบบ ความประมาท ความเคยชินของคน แล้วก็ธรรมชาติของสัตว์ที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ
ใช่ครับ บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราน่าจะได้จากเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องของความเคารพนี่แหละครับ ทั้งเคารพในพลังในสัญชาตญาณของธรรมชาติ ตระหนักถึงความสำคัญของระยะห่างที่เหมาะสม แล้วก็การมีมาตรการความปลอดภัยที่มันต้องต้องรัดกุมจริง ๆ ชัดเจนแล้วก็ต้องบังคับใช้กันอย่างจริงจังด้วย ไม่ใช่แค่เขียนไว้สวยๆ
ซึ่งก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดกันต่อนะคะว่า ในยุคที่เราก็อยากจะใกล้ชิดธรรมชาติ ใกล้ชิดสัตว์ป่ากันมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เราจะหาสมดุลตรงนี้ได้ยังไง ระหว่างความต้องการของมนุษย์ กับเรื่องความปลอดภัย สวัสดิภาพ และการเคารพในธรรมชาติจริง ๆ ของสัตว์เหล่านี้ ที่บางครั้งมันก็มีความดุร้ายแฝงอยู่ เราจะเรียนรู้ที่จะใกล้ชิด โดยที่ไม่ไปล้ำเส้นความเคารพได้ยังไง อันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ